ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือสอง จากร้านเคเอสแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับประจำวันที่ 19 นะครับเมษายน นะครับ 2568 นะครับ นะก็ มาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ อัปเดตล่าสุดในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะก็เว้นว่างมา 2-3 วันต้องขออภัย นะครับด้วยติดภารกิจหลายอย่าง นะครับก็เลยไม่ได้อัปเดตรถให้ FC ได้รับชม นะแต่ก็อัพเป็นคลิป short เรื่อยๆนะคลิป short มันก็จะใช้ เวลา น้อยนะครับไม่เหมือนถ่ายคลิปทั่วไป ช่วงนี้มีรถเข้าใหม่เยอะเลยนะครับรถเข้าใหม่เยอะเลยเกือบทุกรุ่นเลยนะครับหลายหลายรายการเข้ามานะครับราคาก็ย่อมเยาเบาๆนะ ก็เริ่มต้นยังอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับรถไถรถเกี่ยวที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 89,000 บาทนะ เดี๋ยวเป็นคันไหนก็เดี๋ยวว่าไล่เรียงอัปเดตแล้วก็พวกที่รถเข้าใหม่ก็ถูกๆครับ นะพวกL40 200,000 กว่าบาทนะ L50 36นะรถเล็กก็มีเยอะเลย นะคลิปนี้เดี๋ยว เริ่มต้นกันอยู่ที่ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะหันหน้าสุดนี้รถเข้าใหม่เหมือนกัน M 5000 SU 5000 SU คันนี้ราคาเบาๆนะ 199,000 บาทนะครับ 199,000 ไปดันผ่านหลังเล่มทะเบียนเลยนะครับนะ M 5000 SU นะเป็น ตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูก่อนนะครับสภาพตามสภาพก่อนนะครับราคานี้ว่าไปตามสภาพก่อน นะครับรถ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติราคาถูกๆ 199,000 ใบดันพันหลังเล่มทะเบียนนะครับผม ต่อมาเป็นคูโบต้า L5018 นะ 5018 ตัวนี้ก็ รถปี 60รถสภาพเดิมๆเหมือนกันสีเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนเลยนะครับรถเดิมๆยางเดิม4เส้นอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมเหมือนกันนะ คันนี้ก็นำเสนอขาย ตามสภาพไปก่อนนะครับตามสภาพไปก่อนตอนนี้อยู่ที่ 389,000 บาทครับ 389,000 รถเดิมๆเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนด้วยซ้ำ ขยับมาที่ L4018 นะ40 แรงคูโบต้านะครับ40 แรงคูโบต้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะ299 อุปกรณ์ใบดันผันหลังนะเล่มทะเบียน นะครับคันนี้ก็ปี 60 เหมือนกันนะรถก็เดิมๆเหมือนกันครับนะเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะสีเดิม นะ ก็ตามสภาพก่อนนะครับช่วงนี้บางคันก็ถ้ายังไม่ได้เก็บงานเราก็จะนำเสนอแบบสภาพนี้ก่อนนะ FC รับได้ก็ มาคุยกันหรือจะสั่งเราเก็บงานปรับสภาพก็ว่ากันไปแล้วแต่ FC ก็ได้ราคาที่ ย่อมเยาลงมานะครับก็คือแต่ละคันคันนี้ก็ 299,000 ใบดันพันหลังเล่มทะเบียน มาดูรถเล็กกันอีกสักนิดนึงนะรถเล็กเหลือยังเยอะเลย ตัว B เราเหลืออยู่ 6 คันนะโซลิดเหลืออยู่ 2 คันโซลิดตัวนี้ ได้ตัวรถกับโรตารี่หลังโครงกันใบอ้อยด้วยนะครับเล่มพร้อมปี 62 189,000 บาทครับ 189,000 ส่วน B21 5 คันตรงนี้ที่มีโครงกันใบอ้อย5 คันได้โรตารี่ตาช้างแถม 1 ตัวมีโครงกันใบอ้อยให้เป็น B2140 คันละ 169,000 บาทนะมี 5 คัน 169,000 บาทรถปี 60 นะเล่มพร้อมทุกคัน นะครับอันนี้ปี 62 นะ 189,000 บาทเป็นโซลิดได้ตัวรถโครงกันใบอ้อยโรตารี่หลังเช่นกัน เยื้องเข้าไปข้างใน 47DT 269,000 บาทนะครับ 269,000 ตัวเป็น 4708DT นะครับ เดี๋ยวขยับอ้อมมาทางนี้นิดนึง ขยับอ้อมมา ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L 5018นะครับ5018 50แรงคูโบต้านะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทนะครับ ได้หน้าได้หลังเล่มทะเบียน นะครับ อันนี้ก็ปี59ถัดไปเป็น L3408 นะ34แรงคูโบต้า 159,000 บาทนะครับรถเดิมๆ 159,000 นะใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็น MU 4902ตัวนี้รถสภาพสดมากครับเล่มปี 64รถ600กว่าชั่วโมงเดิมทุกจุดนะครับเครื่องคลัตช์ท้ายสีเดิมยางเดิม 559,000 บาทนะครับ 559,000 หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมครับแถมส่งฟรีทุกคันครับ300กิโลเมตรแรก มาดูที่ยันมาโซลิดบ้างตัวนี้50 EX 50 50แรงนะเป็นชัตเทิลนะโซลิดยันมาใหม่มากครับรถปี 6 780 ชั่วโมง นะย้ำว่าใหม่มากสภาพนะครับ นะใหม่มากดูสีใบดันครับด้านหน้ายังไม่ถลอกนะถลอกแค่คมใบมีดนิดเดียวเอง นะ559,000 บาทครับคันนี้559,000หน้าหลัง เล่มทะเบียนแถมส่งรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับมีรถเก่าอยากเทิร์นรถรุ่นใหม่ๆก็ติดต่อมาได้ นะครับ พวกนี้จะเป็นรถติดจองนะที่จอดอยู่4คันตรงนี้เป็นรถติดจองแล้วก็รถเกี่ยวข้าวตัวนี้ยังว่างนะครับที่ว่า 89,000 บาทคือตัวนี้ครับ DC 60 พัดนะครับ นะเป็นรถกระสอบนะครับเป็นตัวพัดนิ้วสปริงเล่มปี55รถเดิมๆขายสภาพนี้ 89,000 บาทครับราคาเบาๆ 89,000 บาทนะครับ 34 รอฤกษ์จัดส่งแล้วนะครับ40 SP 45 DI 40 DT ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ อันนี้ยิ่งจากไหนนะ อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ลูกค้ามารอตั้งแต่6โมงเช้านะวันก่อนนะครับ เพื่อที่จะมารอจองรถขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ด้านหลังมีว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวคันไหนจองเราก็จะไม่พูดเยอะ คันนี้ก็ SP อันนี้ก็ ติดจองขอบพระคุณอย่างสูง 50ตัวนี้ว่างอยู่ครับ ติดคีบ 389,000 บาทนะครับ 389,000 ยันมา 199,000 บาทครับ ยันมา 39 แรงนะครับ 199,000 นิวฮอลแลนด์ TC 48R 259,000 บาท แล้วก็รถเกี่ยวข้าวDC 70G Plus ปี 63 รถเดิมๆ 559,000 บาท นะครับ มุมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับนั้นจริงๆเหลือซีกนู้นอยู่ก็ยังไม่ได้อัปเดตรีวิวก็ จะใช้เวลามากไปหน่อย เอาแค่นี้ก่อนคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาซีกฝั่งนู้นแล้วกัน นะครับ ก็สนใจคันไหนสอบถามมาได้นะ เบอร์โทร 0892832911 นะครับผม 0892832911 เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการครับผม ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ